ครับ โอเคก็สำหรับการ flash firmware ให้ตัวชิป อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้นะครับ ก็เราจะใช้สาย micro USB นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็เสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเราได้เลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ อ่า ไฟล์ที่ผมส่งให้ไปเนี่ย ข้างในโฟลเดอร์เนี่ย มันจะมีชื่อว่า flash download tool นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเป็น binary ก็คือ bin นะครับ ก็จะเป็น firmware ของมันนะครับ ก็ให้ทำการดับเบิลคลิกตัว flash download tool ขึ้นมานะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ chip type นะครับ เลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ อ่า แล้วก็ work mode เป็น develop นะครับ กดโอเคนะครับ อ่า มันก็จะเด้งหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา อ่า คราวนี้ให้ทำการ browse file นะครับ จะมี สาม ปุ่มตรงนี้นะครับ browse file อ่า ก็เลือกเป็น Kubota Loom Azure ตรงนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อ่า ปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับใส่เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ค่าจะเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้พวกนี้จะเป็น default หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ อ่า ตอนนี้เลือก COM port นะครับ ก็ตรงนี้พอเราเสียบเนี่ย มันจะเห็น COM port ของทาง อ่า คุณลูกค้าหรือท่านอื่นก็อาจจะเป็น serial เป็นคอมอื่นนะครับ ตาม driver ที่เราลงไปนะครับ มันก็จะ อ่า generate COM port ขึ้นมาอัตโนมัติเอง คราวนี้ถ้าให้มันอยากให้มันเร็วหน่อยก็ไปเลือก baud rate ตรงนี้ เป็น เก้าสองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ตรงนี้ครับจะมีปุ่ม start นะครับ ก็ทำการกดปุ่ม start ได้เลย อ่า ตัวนี้มันก็จะเริ่มทำการ sync กับ ซี พี ยู นะครับ มันก็จะทำการเริ่มดาวน์โหลดตัว Flash Memory หรือว่าไฟล์ firmware เนี่ยลงไปที่ตัวชิปนะครับ ก็รอจนมันเสร็จสมบูรณ์ complete นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นก็สามารถใช้งาน ซี พี ยู ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาใดๆมันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่า มันก็จะขึ้น finish สีฟ้าๆนี่ แล้วก็ตรง status bar ข้างล่างก็จะเต็ม เสร็จแล้วก็มาที่ตัว ซี พี ยู ครับ ก็ทำการกดปุ่ม reset ด้านข้างนี้จะมีสวิตช์ reset อยู่ปุ่มหนึ่งนะครับ ก็กดปุ่ม reset ปุ๊บ มันก็จะทำการรันเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม